สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของสาวลับแลทุกท่านนะคะ งวดนี้นะคะ สาวลับแลจะให้วิ่งล่างนะคะ ฟันตัวเดียวโชโชโชนะคะ วิ่งเม็ดเดียวเสียวล่างนะคะ ใครอยากถูกหวยเลขล่างนะคะ หรือเลขวิ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ เลขวิ่งของสาวลับแลฟันตัวเดียวเสียวล่างนะคะ กดติดตามช่องสาวลับแลพารวยนะคะ วันหวยออกนะคะ หรือกดติดตามช่องน้องพหัสก็ได้นะคะ น้องพหัสชาแนลนะคะ อย่าลืมนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ฟันตัวเดียวเสียวล่างโชโชโชแล้วก็จับสองตัวให้ด้วยนะคะสามคู่นะคะ ถ้าใครอยากถูกหวยอยากรวยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสาวลับแลพารวย หรือช่องน้องพหัสชาแนลก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้สาวลับแลกำลังเดินทางมาเยี่ยม เอฟ ซี ที่จังหวัดเลยนะคะ ภูด่านซ้าย เพราะว่า เอฟ ซี ของสาวลับแลสั่งของเยอะมาก สาวลับแลมาเยี่ยมเยียนค่ะ จะมาช่วย present สินค้าให้กับ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ถึงไหนเนาะสวยไหมคะวิวสวยไหมคะ สวยมาก วัดอำเภอหนองวัวซอ หนองบัวลำพูนะคะ ใครรู้จักบ้างคะอำเภอกุดจับค่ะ วัดโนนสว่างนะคะ สวยๆค่ะ เป็นเป็นธรรมชาติมากเลย นี่สาวลับแลพกของดีมาด้วยนะคะทำให้สาวลับแลโชคดีมีเงินมีทองเยอะมาก สวยไหมคะ ตอนนี้รถติด อย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าใครอยากถูกหวยอยากรวยนะคะ อยากได้รับเงินเทวดา กดติดตามได้ที่ช่องสาวลับแลพารวย หรือกระต่ายน้อยร้อยล้านนะคะ หรือว่าช่องน้องพหัสชาแนลแค่นี้นะคะ จะเดินทางต่อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามสาวลับแลนะคะ โชคดีนะคะ หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้รวยๆเฮงๆนะคะ นี่ถึงเทศบาลตำบลหนองบัวซอนะคะ สวยมากเลยค่ะ วิวสวยมาก แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ